สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก หก ล้อดั้ม ห้า คิวเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก หก ล้อยี่ห้อฮีโน่รุ่น เค เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า รถห้างแท้จดทะเบียนปี สามหก ครับ เครื่อง ดับเบิลยู โอ ซี ดี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรง รถเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้น ช่วงล่างใหญ่ หก น็อตเดิมโรงงานครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ กระบะดั้มสภาพดีครับ ช่วงยาว สามเมตรแปดสิบ รถขับใช้งานปกติวิ่งทางไกลได้สบายครับ รถเอกสารเล่มทะเบียนพร้อม หากเพื่อนๆกำลังมองหา หก ล้อดั้ม ห้า คิว ไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด นัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ